ภารกิจค่ำคืนนี้ครับผม เดี๋ยวเราจะแว้นไปทำธุระกันครับ ดูครับเลขไมล์กับเวลานะครับ ระยะทางจะเท่าไหร่นะครับ ไปแว้นไปกันครับผม ไปครับแว้นไปกันครับผม รับรองมีของดีแน่ครับ ผ่านทุ่งนา โอ้มาไกลหน่อยแล้วนะครับเนี่ย การที่สวยมาก ไปเดินทางต่อครับ จุดมุ่งหมายเราคืออะไร รอชมกันครับ ตอนนี้เราอยู่วัดสันป่าเหียงจังหวัดลำพูนนะครับ ใกล้จุดมุ่งหมายละอีกนิดเดียว จุดมุ่งหมายของเราครับผม เราชมกันครับว่าเป็นอะไร ระยะทางจากบ้านมาถึงสถานที่เรานะครับที่เรามานะครับ นี่เสือร้องไห้สวยๆเลยนี่ เนื้อสวยๆครับสดๆเลยครับผม เพี้ยหัวดีครับโอ้คันนงคันนาตับสดๆเรียบร้อยครับกับข้าวเย็นนี้ของเรา มีเนื้อสันเนาะ แล้วก็มีมันอกแล้วก็ แป้งนมเนาะเอาไปย่างกันครับไป เดินทางกลับได้ ทางกลับกันครับผมเดี๋ยวดูระยะทางนะครับไปกลับเท่าไหร่สำหรับมาซื้อเนื้อสดๆจากโรงเชือดเนื้อนะครับ เป็นเนื้อควายสดๆเลยครับผมไปกลับกันครับ ถึงบ้านเรียบร้อยครับดูครับเวลากับระยะทางครับ เดี๋ยวไปทำกับข้าวอร่อยๆทานกันครับผม ย่างกระดูกอ่อนหมู มันเยิ้มเลยครับผม ย่างเนื้อเสือร้องไห้ อันนี้แป้งนมครับ นี่แป้งนม อันนี้เสือร้องไห้ เนี่ยมันเหนียวเหนียวมันแข็งมันอก นี่อีกชิ้นหนึ่งเสือร้องไห้ก็จะเหนียว นี่จะเป็น กระดูกหมูอ่อนครับใบพายหมูครับเนี่ย ย่างอร่อยครับ กินกับน้ำจิ้มแจ่วขมเด็ดสุดเลยครับผม โอ้โหเสียงลงมีด กรอบมากๆนี่นี่ใบพายกระดูกหมูนะครับเนี่ยกระดูกอ่อน กรอบกรอบ อร่อยเลยครับ เนี่ยไปต้มแซ่บก็เด็ดนะ นี่ ต้มแซ่บเด็ดเลยครับ ทำแหนมซี่โครงก็อร่อยเนี่ย แป้งนมชิ้นนี้ได้แล้วครับก็ไปชิมสักชิ้นหนึ่งก่อน เสือร้องไห้นี่ไม่ต้องเอาสุกครับผม นี่ได้ละ สองชิ้นนี้ได้ละ ไปซอยทานกันครับ เสือร้องไห้มันกรุบกรุบกรอบกรอบ นี่โอ้โห ดูครับ ไม่ต้องสุกมาก มือสู้ไม่ไหวครับร้อนมาก เพิ่งเอาออกมาโอ้อร่อยเลยอย่างเงี้ย กรุบกรุบกรอบกรอบจิ้มแจ่วขมอร่อย มันกรอบครับผมนี่ฟังเสียงลงมีดนะ โอ้ เด็ดสุด ดูแป้งนมเนาะแป้งนมจะเป็นยังไง แป้งนมตอนซอยเนี่ยตอนซอยมาหมักเนี่ยยังไม่เหนียวนะ ดูครับจะเหนียวไหม ก็ลงมีดไปก็พอดีพอดีครับ ถ้าแป้งนมนี่เหนียวจะไม่อร่อยนะ ไปเสร็จเรียบร้อยวันนี้ภารกิจวันนี้ ทานครับผม เสือร้องไห้จิ้มแจ่วครับแจ่วขมเลย แจ่วขมเพี้ยหัวดีแล้วก็มีดีเป็นพวงเลยครับพวงดีซื้อมาครับ อ่ะใส่เข้าไปครับ เด็ดๆเลยใส่เข้าไป
ซ้ายหรือขวา เจอตัดเอ็น พอดี